อ้าวพี่เก้จะไปไหนเนี่ย
<laughs> ย้ายต้นไม้ครับวันนี้
อ้าวย้ายไปไหนอันนี้เป็นต้นที่มาจากการแช่น้ำมาไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ย้ายมาจากโรงเรือนที่เราเลี้ยงปกติที่โรงเรือนสแลนนะครับที่มีแสงสม่ำเสมอเนาะ
อ๋อแล้วอย่างนี้ก็คือจะไปเลี้ยงต้องรองน้ำต่อไหมหรือไง
ใช่จริงๆมันอยู่ที่เงื่อนไขตำแหน่งที่เราวางด้วยนะถ้าใครยังไม่รู้เรื่องนี้นะครับเวลาเราวางต้นไม้นะครับเวลาเราย้ายตำแหน่งนะครับมันมีข้อควรระวังอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย
อ๋อปะ
อ่ะต้นนี้เป็นต้นที่ถูกเลี้ยงรองน้ำมานะครับ
โอ้แล้วดูรากสิพี่เก้ รากแน่นมากอ่ะ
ตอนนี้เป็นต้นที่ถูกเลี้ยงรองน้ำมาเนี่ยครับข้อควรระวังเขาก็คือเวลาถ้าเรามาเลี้ยงในแสงรำไรอย่างเงี้ย
อืม
การคายน้ำเขาจะไม่ปกติเหมือนจากต้นที่เราเคยเลี้ยงที่โรงเรือนปกติเนาะที่แสงสม่ำเสมอแสงเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการคายน้ำเขาอาจจะไม่ได้เหมือนก่อนหน้านี้
แสงเยอะใช่ไหม อ๋อ อื
ถ้าเราเอากลับมาเลี้ยงรองน้ำอีกเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดสภาวะที่น้ำเกินได้ก็คือเกิดเขาคายน้ำไม่ได้
ม เฮ้ยอันนี้ดีว่ะ
ในช่วงที่ฟ้าปิดช่วงที่ต้นไม้บัง
อันนี้ดีมากเลยพี่เก้หนิงไม่ทันคิดเหมือนกันนะอ๋อ
ใช่อย่างต้นเนี้ยครับตรงเนี้ยเป็นต้นไม้ที่มีแสงรำไรอย่างเงี้ยเขาอย่างตรงนี้ผมแนะนำให้ดูเลย
อ่า อืม
ตรงเนี้ยเป็นช่วงที่มีแสงรำไรที่ผมมาวางเนี่ย
อืม
ผมก็จะยกเลิกเรื่องการรองน้ำไปเพราะว่าไม้เขาเคยคายน้ำได้สม่ำเสมอเนาะเพราะฉะนั้นอย่างพอเวลามาอยู่แสงรำไรมีแสงขาดเป็นบางช่วงแล้วก็แสงไม่ได้ต่อเนื่องเนี่ยต้นไม้จะคายน้ำได้ยากเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องมีการควบคุมเรื่องน้ำ
อ่าฮะ เฮ้ยเท่ากับว่าสมมุติว่า เราไปเลี้ยงต้นไม้อะที่รองน้ำมาตลอดแล้วแสงเขาดีเขาก็เติบโตดี่แต่เมื่อใดวันใดวันหนึ่งถ้าเกิดสมมุติเราจะเปลี่ยนที่เขาแต่แสงตรงจุดใหม่อะมันไม่ได้เยอะเหมือนตอนแรก
ใช ใช่ครับ ใช่ครับ
เราก็เสี่ยงเหมือนกันที่เราจะลองน้ำถูกต้องไหม
ใช่ครับผมถ้าเขาอยู่ในสภาพเดิมคือเขาจะดูดน้ำขึ้นเยอะนึกออกไหมแล้วพอเวลาเขาคายน้ำไม่ได้เขาก็จะวกกลับไปที่ว่าเขาจะเกิดสภาวะช้ำน้ำทำให้เกิดอาการทิ้งรากนึกออกไหมครับ
อ๋อ เฮ้ยเกต อืมนึกออก
คราวนี้เราก็ต้องทำการป้องกันด้วยการก็ยกเลิกการรองน้ำไป
อ๋อตรงจุดนี้คือพี่เก้ไม่ลองเลยเหรอ
ตรงจุดนี้ ไม่ได้รองนะครับก็คือเอามาเลี้ยงปกติวางหนุนกระถางอะไรปกติเลย
ใต้ร่มไม้ไม่ผ่านสแลน
ใช่แต่นี่มาแต่ต้นนี้ผมจริงๆผมจะเลี้ยงรองน้ำแหละกลับมาเลี้ยงรองน้ำมันก็มีเงื่อนไขอีก
อ่า อ่า
อย่างมุมนี้
อ้าวไปตรงไหนอีก
<laughs> ตรงนี้
เดินเยอะนะ อ่า
ตรงนี้ครับ เป็นจุดที่มีแสงไฟ ทำให้ต้นไม้คายน้ำได้สม่ำเสมอเราก็สามารถเอากลับมาเลี้ยงรองน้ำได้ตามปกติเลย
อ่า อ๋อ อ่า
<laughs> อันนี้ผู้ช่วย
ผู้ช่วยอ่าแล้วไง
<laughs> อย่างถ้าจุดที่มีแสงไฟมีแสงสม่ำเสมอ
อืม
ก็คือตอนนี้ผมใช้ไฟในการช่วยหน้าบ้านตรงเนี้ยก็จะสามารถเลี้ยงรองน้ำได้เหมือนเดิม
อืม อืม
เพราะว่าต้นไม้ยังคายน้ำได้ปกติต่อเนื่องนึกออกไหมครับผม
อ่าอ่านึกออก
แต่กลับกันถ้าจุดไหนที่เราเอาย้ายแล้ว
อืม
ต้นไม้ไม่ได้รับแสงต่อเนื่อง
อืม
เราก็ ยกเขาเรียกไม่ยกเลิกการเลี้ยงรองน้ำไป
เออพี่เก้ก็ไม่เลี้ยงรองน้ำอืม
ปรับเปลี่ยนนะครับผมเพราะฉะนั้นปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับสภาวะการเลี้ยงของตัวเองแล้วก็อย่างที่บอกครับถ้าเลี้ยงไม้แบบเข้าใจเราจะรู้ว่าถึงเวลาเราปรับเปลี่ยนเนี่ยเราจะต้องแก้ไขอะไรตรงไหนเนาะ
เฮ้ยอันนี้ลึกซึ้งนะถ้าเป็นหนิงอ่ะใน skill การเลี้ยงต้นไม้แบบหนิงนะตอนนี้นะก็คิดไม่ถึงเหมือนกันฉันก็เอามาลองน้ำเหมือนเดิมกับแสงที่มันน้อยลง
<laughs> ใช่ ใช่ครับผม
อ๋อ
เห็นไหมครับอย่างต้นเนี้ยผมอยู่ใต้ไฟเนี่ยผมก็ยังสามารถเลี้ยงรองน้ำได้เหมือนเดิม
อืม
ไม่มีปัญหาอะไร
อ๋อนี่เลี้ยงรองน้ำ
อย่างต้นเนี้ย เลี้ยงรองน้ำได้เหมือนเดิมเนาะแต่ถ้าในต้นที่เริ่มห่างไฟแล้วมีแสงแบบช่วงเช้าช่วงกลางวันหายช่วงบ่ายลำไรอย่างเงี้ยแสงเขาน้อยลง
อ่า อืม
ก็ต้องลดเรื่องของความชื้นลงไป
โอ้โหสรุปเลยสั้นๆเลยพี่เกียร์สรุปให้นิดนึง
เพราะฉะนั้นการย้ายต้นไม้ครับจริงๆต้องดูสภาพแวดล้อมใหม่ที่เราจะเอาต้นไม้ไปวางด้วยนะ
อืม
ว่าจริงๆแล้วมันมีความใกล้เคียงกับสภาพแวดล้อมเดิมไหม
อืม
หลักๆก็คือถ้าแสงเราเคยเลี้ยงไม้ในแสงสม่ำเสมอไปเนี่ยเอามาเลี้ยงในที่แสงน้อยเราต้องมีการควบคุมเรื่องน้ำ นึกออกไหมครับก็คืออาจจะต้องมีการลดน้ำลดปริมาณน้ำที่เราให้อาจ
อ่า อืม
จะเขาเรียกนะยกเลิกเรื่องการรองน้ำไป
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจถ้าแสงมันน้อยอะเนาะอืม
เลี้ยงในสภาวะปกติแทน ใช่ครับแต่ในสภาวะของไม้ที่ได้รับแสงน้อยเอาไปเลี้ยงแสงเยอะเราอาจจะต้องเพิ่มความชื้นเข้าไปแทน
โอ้เก็ต
นึกออกไหมครับผมอาจจะไปเลี้ยงรองน้ำได้เพิ่มแต่สุดท้ายอย่างที่บอกถ้าจะไปเลี้ยงรองน้ำก็ต้องให้รากเขาลงไปหาน้ำเองเนาะ
เก็ตแล้วเก็ตแล้ว
ไม่ควรจะเอาไปอยู่ๆไปจุ่มน้ำเลยเพราะเขาจะปรับตัวไม่ทัน
อืม เกตโอ้ขอบคุณพี่เก้มากเลยอันนี้เป็นอีกความรู้หนึ่งเหมือนกันนะบางทีเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
โอเคเป็นคีย์เล็กน้อยครับผมวันนี้ ครับ หลายๆคนเอาไปเลี้ยงไม้อยู่ย้ายที่แล้วทำไมอยู่ๆทรุดอยู่ๆ drop นะครับบางทีมันก็เป็นสาเหตุที่บางทีเรามองข้ามไปเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ลองสังเกตดูถ้ารู้หลักการและถึงเวลาเราปรับใช้กับ
อืม อืม
สถานที่เลี้ยงตัวเองได้เนี่ยมันจะลดโอกาสการสูญเสียเนาะ
ขอบคุณมากค่ะพี่เก้ไปแล้วต้นไม้คุณนี่สวยนะเนี่ย
<laughs>
นี่อะไรคะลูกไม้ทั้งนั้นเลย
ลูกไม้ทั้งนั้นเลยครับผม
โอ้ยเดี๋ยวมีปล่อยแต่ต้นสวยๆเลยใช่ไหมคะหลังสงกรานต์นี้ก็คือนี่เดือนเมษาเนาะเดี๋ยวพฤษภามิถุนายนนะคะอันนี้เป็นต้นที่เอามาจัดสวนเพิ่มด้วยไปแล้วค่ะพี่เก้
<laughs> ใช่ครับ มีการแยกหน่อชำใบไว้แล้วครับผม
ขอบคุณค่ะ